หลวงพ่อนะตอนเรียนกับหลวงปู่ดูลวันแรกนะ วันที่6 กุมภาพันธ์ปี 25ท่านบอกให้อ่านจิตตนเองมาขึ้นรถไฟจากสุรินทร์จะกลับมาเนี่ย มันก็ตกใจท่านบอกให้อ่านจิตตนเองจิตอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ จิตเป็นยังไงก็ไม่รู้ จะดูจิตยังไงก็ไม่รู้ จะเอาอะไรไปดูก็ไม่รู้ไม่รู้อะไรสักอย่าง ตอนนั้นตกใจ ตกใจแล้วทำไงก็ทำสมถะ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธไปหลวงพ่อถนัดกรรมฐานอันนี้ หายใจไปไม่กี่ทีนะจิตก็รวมลงไป นะพอจิตรวมเข้าไปแล้วพอมันถอยออกมา เวลาถอยมีเคล็ดลับนะ ถ้าเราไม่มีวสี ให้ค่อยๆถอยขึ้นมา อย่าไปถอนจิตพรวดออกมานะปวดหัว งั้นเวลาฝึกสมาธินะ ต้องให้มีวสีในการเข้าได้เร็วนึกอยากเข้าก็เข้าได้ สมาธิมีวสีคือความชำนาญในการทรงอยู่ในสมาธิมีความชำนาญในการเจริญปัญญา เห็นความเกิดดับ ของอารมณ์กรรมฐาน แล้วก็ มีวสีมีความชำนาญในการออกจากสมาธิ นี่พระหลวงพ่อทำสมาธินะ แล้วจิตรวมสบายแล้วถอยออกมาตอนนั้นไม่คิดแล้วว่าจิตคืออะไรจะดูจิตยังไง จิตมันถอนออกมา ความถอยออกมานะปัญญามันเกิด จิตมันต้องอยู่ในร่างกายนี่ จิตไม่ได้ไปอยู่ในท้องนาไม่ได้ไปอยู่ในต้นไม้หรอกเนี่ยปัญญามันเกิดแล้ว เพราะงั้นต่อไปนี้เราจะภาวนานะเราจะวนเวียนเรียนรู้อยู่ในร่างกายเราเนี้ยไม่ให้เกินกายออกไป เนี่ยปัญญามันเกิดนะ ในงานทางโลกก็เหมือนกัน เวลาเราทำงานที่ยุ่งยากมากๆคิดไม่ตกอย่าไปฝืนคิดไม่มีคุณภาพ นะวางมันชั่วคราว ทำใจให้สบายแล้วเดี๋ยวมันก็คิดออก มันจะรู้เลยอันนี้ทำได้ทันที อันนี้ต้องทำในเวลาถัดไปอันนี้ทำไม่ได้ มันจะรู้นะ เพราะงั้น เราก็อย่าให้นิวรณ์มันมาครอบเรานะ ตั้งใจต่อสู้ เวลานี้อย่าไม่ใช่เวลาคิดถึงสาวแล้ว เป็นเวลาทำสมาธิแล้ว ทิ้งไปเลยเรื่องอื่น นะอย่างเนี้ย ใจเราก็จะทำสมาธิง่าย นะ แล้วก็ค่อยๆฝึกไป